วันนี้น้องโนวาลองต่อตัวต่อกลม จะได้ไหมน้อวันนี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ โอ้ ถูกแล้วค่ะ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ โอเค โอ้ เก่งมาก เป็ด เหลือเป็ดสุดท้าย โอ้ โอ้ เก่งมากเลย ลูกสาวพ่อ เออ เก่งจังเลย เอาออกทำใหม่ ทำบ่อยๆ ลูกจะได้เก่งลูก นี่สีม่วงอยู่นี่ นี่ สีม่วงนี่ลูก นี่ไง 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 อาจจะมาดูพ่อถ่ายวิดีโอ หนูก็ไป พ่อเป็นคนถ่ายหนูนะลูก หนูไปประกอบให้เสร็จ เออ หนูไปประกอบให้เสร็จเลย ไป พ่อถ่ายวิดีโออยู่นี่ พ่อถ่ายวิดีโอหนูประกอบอยู่นะ พ่อถ่ายวิดีโอตอนหนูประกอบไง อ่ะ ไปประกอบให้เสร็จเลย อ่ะ ไปประกอบให้เสร็จ เออ เอาหันหน้ามานี่ด้วย หันหน้ามานี่สิ สีเหลืองก่อน โอ้ เก่งมากลูก ตบมือ ตบมือ <laughs> เก่งเก่ง